อ้อนไม่คิดเลยค่ะ ว่าความหวังดีของอ้อนน่ะจะทำให้เปรี้ยวเขาโกรธอ้อนขนาดนี้ อ้อนก็แค่บอกให้เปรี้ยวเขาเลิกยุ่งกับผู้ชายทุกคน บอกให้เปรี้ยวเลิกอยากมีแฟน แฟนของเปรี้ยวแต่ละคนน่ะไม่มีใครเป็นคนดีเลยสักคน แต่ ทั้งหมด มันก็เป็นแบบที่คุณปรีเห็นในคลิปนี่แหละค่ะ แล้วหลังจากนั้น อ้อนก็ไม่ได้เจอเปรี้ยวเขาอีกเลย อ้อนก็เพิ่งมารู้จากคุณปรีว่าเปรี้ยวเขาไม่ได้ใช้เบอร์เดิมแล้วอะ อ้อนขอโทษนะคะ ที่อ้อนไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเปรี้ยวเขาเลยอะ
อ่า ไม่เป็นไรครับ ก็ถ้าเกิดว่า คุณอ้อนเจอเปรี้ยวเนี่ย ฝากบอกเขาหน่อยนะครับว่าตอนนี้คณะกลับมาแล้วครับอยู่กับผมอะ เผื่อว่า เปรี้ยวเขาอยากมาหาคณะ ยังไงผมขอตัวนะครับขอบคุณมากนะครับ
กีฟรีนี่มันดีจริงๆ ใครต่อใครก็อยากวิ่งเข้าหา
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทย ครบทุกเรื่อง